โอเคก็สวัสดีท่านผู้ชมทุกคนนะครับผม ตอนนี้เรากลับมาที่ แอล เอส กันอีกครั้งหนึ่ง ว้าว คือ ก็ห่างหายไปเป็น เป็นเดือนนะนะ โคตรนานไม่ได้มาเล่นอยู่นี่นะฮะพรุ่งนี้ผมต้องเดินทางอีกรอบหนึ่งใช่ก็คือเวลาน้อยมากนะฮะ พอเวลาน้อยเนี่ย เอ่อโปรแกรมมันก็จะค่อนข้างที่จะรวบกันนะ ก็คือช่วงนี้เดินทางบ่อยมากนะครับ ไม่ได้เล่นโปรแกรม หกวันต่อสัปดาห์สักเท่าไหร่ ก็คือมันเดินทางบ่อยอะดังนั้นวันนี้นะโปรแกรมเราน่าจะเป็น ผมจะเล่นเป็นไหล่นะครับ ไหล่ซูเปอร์ไหล่ ไหล่แล้วก็หลัง แล้วก็อาจจะมีอก เอาเป็นว่าวันนี้เราจะเล่นเป็น upper body นะฮะ แต่ว่าแขนอาจจะเล่นสักท่าสองท่าอะไรประมาณนั้น แต่จะเน้นไปที่ไหล่ เพราะฉะนั้นวันนี้เราจะเปิดไหล่ แล้วก็ด้วยความที่ด้วยความที่เรานั้นจะไม่ได้เล่นแบบหลายครั้งต่อสัปดาห์มากนะ ผมก็จะ เน้นโหลดให้หนัก วันนี้เราอาจจะเล่น ผมจะเปิดด้วย shoulder press ก่อนนะครับ ปกติผมจะเปิดด้วยไหล่ข้างใช่ไหม เพราะว่าปกติผมจะเล่นแบบนั้น แต่ว่าตอนเนี้ยพรุ่งนี้ผมก็ต้องเดินทางอีกนะครับ ผมก็เลยอยากจะเล่นอะไรที่มันเป็นท่า compound หนักๆ ซึ่ง shoulder press คือคำตอบ เมื่อกี้วอร์มไปแล้ว เป็นเซตวอร์ม ผมคิดว่าน่าจะเปิดที่ร้อยปอนด์หรือว่า สี่สิบห้ากิโล โอเค let's go จะ take ได้หรือเปล่าเนี่ยไม่มีเพื่อนด้วย โอเค ได้อยู่นะ ไม่ชิวนี่หว่า ดูเหมือนว่ามันจะหนักไป ไม่มีคนเสีย ไม่มีวันดี เดี๋ยวจะดับน้ำหนักลง เหลือสัก แปดสิบเก้าสิบปอนด์แล้วกัน ร้อยปอนด์ไม่ไหววะ เอาเป็นว่า ลดลงมาเหลือเก้าสิบแล้วกัน แต่ว่าแค่ถือก็สั่นแล้วเนี่ย จะ take ได้ไงวะ มันเหนื่อยตอน take นี่แหละคือแรงหมดตั้งแต่ตอน take โอเค ต่อมาหลังจากที่เราเล่น shoulder press เสร็จแล้วนะฮะ ผมจะเล่นเป็น pull up โอเคปะ pull up superset กับ side lateral dumbbell side lateral เพื่อความประหยัดเวลา เพราะว่าเราเหลือหลายส่วนที่ต้องเล่นก็คือเราเหลือหลังที่อีกอีกตั้งเยอะ ไหล่ก็อีกเยอะ แล้วก็เหลืออกด้วย แต่ว่าอกเอาไว้ที่หลังสุดเลยนะ แล้วก็มีเก็บแขนอย่างที่บอก โอเค superset โอ้ ว้า โอ้ ฮ่า โอ้ โกงจนไม่รู้แล้วจะใช้โก <laughs> ส่วนไหนโกง คือ ปกติเนี่ย ปกตินะผมเป็นคนที่ น่องน่องน่องเล็กนะครับคือ genetic น่องเล็กมากแต่ว่าก็ฝึกมาตลอด มันก็ดีขึ้นแต่ว่ายังไม่พอ เป้าหมายคือยืนขาชิดให้น่องมันติดกัน อย่างเช่นอย่างนี้ อ่าเหมือนเออร์สเคลนสกี้ คือตอนนี้น่องมันยังไม่ติดกันเห็นไหม คือยืนยังไงก็ได้ให้น่องมันติดกัน แบบตรงๆนะ มันยังไม่ติดกัน เออโอเค เป้าหมายคือทำให้น่องติดกัน <laughs> ต่อมาท่าโคตร basic cable row เป็นแบบ close grip trick เหมือนเดิมทุกอย่างคือยืดที่ยืดที่สุดที่ทำได้นะครับปกติผมจะเล่นแบบ wide grip ใช่ไหมแต่ว่า วันนี้อยากเล่นแบบนี้เออเหตุผลมีแค่นั้นจริงๆนะฮะแต่ว่าโดยทั่วไปจะเล่นแบบ wide grip แบบนี้ underhand นะครับแต่ว่าวันนี้จะเล่นแบบ close grip let's go ยืดเยอะๆจนฟอร์มมันดูแบบ ดูเหมือนคนเล่นไม่เป็นอะ ego lifting ถ้าเป็นคนทั่วไปมองเห็นฟอร์มที่ผมเล่น สิ่งแรกที่เขาจะคิด ผมเดาไว้ก่อนนะ ก็คือ ไอ้นี่เล่นไม่เป็นแน่ๆ <laughs> คือเราเราจะมักจะได้ยินแบบว่า เวลาเล่นจะต้องหลังตรงเป๊ะๆนะฮะ ซึ่งแบบนั้นไม่ผิดนะแบบนั้นถูกแล้วนะฮะ แต่ว่า แต่ละคนมีเทคนิคที่แตกต่างกันนะฮะ ฟอร์มก็จะเปลี่ยนแปลงไป ถ้าเราเข้าใจร่างกายมากพอเราจะสามารถโกงได้แบบที่ เรารู้ว่าเราจะไม่เจ็บปวด กับฟอร์มฟอร์มนั้นอ่า เหมือนเพิ่งพูดไปคลิปที่แล้วไม่ใช่คลิปที่แล้ว คลิปเล่นไหลอ่ะเออ คือผมโยกยับแต่ว่าผมรู้ดีว่าผมโยกแบบนั้นนะผมจะไม่เจ็บนะฮะ แต่มือใหม่ก็ควรที่จะ strict หรือว่ายึดติดกับ มันไม่ใช่คำว่ายึดติดสิก็ควรจะ strict หรือว่ายึดกับ ฟอร์มที่ถูกต้องก่อนแล้วกันเออ เล่นฟอร์มไม่ถูกก่อนถ้าใครติดตามผมตั้งแต่สมัยแบบโบราณแล้วนะก็คือ ผมเล่น squat bench press deadlift ทุกท่า ที่เป็นท่าที่ต้องเล่นหนักๆ squat ผมหลังตรงเป๊ะ ผมลงสุด ผมไม่ half rep ผมไม่ อะไรก็ตามที่มันดูแบบขัดหูขัดตา ผมไม่ได้ทำนะ deadlift ผมก็หลังไม่งอ หลังตรงเป๊ะ ก็คือ ผมมั่นใจว่าฟอร์มที่ผมฝึก basic ของผมผมแน่นแล้วนะฮะ ก็เลยพอมาเล่นพวกเนี้ยก็เลยรู้ดีว่า มุมไหนที่เราสามารถงอหลังได้อย่างไม่เจ็บ คือไม่เจ็บเลย คือผมไม่รู้สึกถึงหลังล่างเลยนะ งองอขนาดนั้นอะแต่ไม่รู้สึกถึงหลังล่างเลย ก็แล้วแต่คนนะ โค้ชก็เห็นด้วย ไม่ใช่โค้ชเห็นด้วย โค้ชให้เล่นแบบนี้แหละ <laughs> นะครับ ก็ถ้าอยากลองก็ลองดู แต่ถ้าเกิดเล่นแล้วเจ็บหลังก็ไม่ต้องเล่นเล่นแบบ strict form มาแหละ ฟอร์มที่ถูกต้อง upright row ท่าพระเอกของเรา วันนี้เล่นไม่หนักมากนะ เพราะว่าไม่ใช่ท่าแรก กว้างๆโอ้เราจะยืดค่อนข้างเยอะนะ ยืดแบบว่า ยืดเยอะ ยืดเยอะแบบไหน คือเราจะไม่พยายามรั้งเวลาตอนปล่อย ยังไง เอาใหม่ บางคนจะเล่นแบบนี้ แต่สิ่งที่ผมอยากให้ทำก็คืออ้ายืดยืดสุดๆ มันจะรู้สึกเหมือนปีกแทบจะฉีกโคตรอันตราย นั่นแหละคือ trick ของ pullover ของหลังนั่นแหละ คือทุกท่าพยายามยืดให้เจอเท่าที่จะทำได้ เพราะว่าถ้าเราไปยั้งมันจะใหญ่ มันจะใหญ่ก็ได้นะฮะ ถ้าดูตัวอย่างจากพวกใครอะแซมซูเล็กอะเออเขาใหญ่เขาตัวใหญ่ แต่ว่ามันไม่มันไม่กว้างมาก ในในสายตาผมนะ ถ้าเอาแซมซูเล็กไปยืนเทียบกับแอนตอนอย่างเงี้ย ยืนเทียบกับคริสอย่างเงี้ย ยืนเทียบกับใครก็ได้ที่อยู่ในช่วงอายุที่เท่ากันยี่สิบเอ็ดยี่สิบสองคนที่อายุใกล้ใกล้ใกล้ๆแซมอะนะ แล้วเขา train เป็นบอดี้บิลเดอร์คือจะเห็นว่าความแตกต่างค่อนข้างเยอะนะครับ ถ้าเราสังเกตเห็นแซมซูเล็กจะอกอกแคบนะ อกแคบ อาจจะนูนออกมาเยอะ แต่ว่ามันแคบมันแบบอย่างเงี้ย ใช่ไหมใช่ไหมอย่างเงี้ย เพราะว่าผมสังเกตเวลาเขาเล่นพวกไฟอะไรเงี้ยเขาจะอยู่อย่างเงี้ย เออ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  เขาไม่เออเขาไม่ยืดออกทำให้อกมันแคบนะฮะ อาจจะเกิดจาก การที่กล้ามเนื้อมันตึงมันก็เลยไม่ขยายออกนะฮะ มันก็ make sense นะถ้าเกิดเราอยากให้มันกว้างขยายใหญ่เยอะๆเราก็ต้องเล่นให้มันยืดเยอะๆนะฮะ ดังนั้นแล้ว เล่นยังไงก็ได้ให้มันยืดให้สุดเท่าที่ทำได้โอเค โอ้ ตาย ว้า มาชนคอเว้ย เบสิกมากเลยท่านี้ไม่มีอะไรมากแค่ ดึงลงมา ให้กล้ามมา squeeze แล้วยืดให้สุด เท่านี้ก็โดนจะตายละ โอ้ โอเค หลัง ผมเล่นประมาณนี้นะครับเสร็จแล้วหลัง เหลือไหล่ อีกท่าหนึ่งก็คือผมจะเล่น face pull นะครับ face pull แบบ heavy แล้วก็ superset กับ incline Smith bench press basic ของเรา แต่ว่าจะเล่นไม่ไม่หนักมากจะเล่นเน้นจำนวนแล้วแหละเพราะว่าตอนนี้รู้สึก energy ต่ำมากเพราะว่าเล่นแบบ superset มัน ใช้ พลังงานค่อนข้างเยอะนะ เอ ที พี เอ ที พี ไกลโคจงไกลโคเจน อะไรไตรฟอสเฟตทุกอย่างใช้จนแทบจะไม่เหลือนะฮะ เราก็จะ เน้นจำนวนแล้วต่อไปเน้นจำนวนแล้วครับเน้นจำนวนแล้วไม่เล่นหนักแล้ว เดิมทีเนี่ยท่านี้เล่นแทบไม่โดนเลยนะ ใช่ แต่ว่า ด้วยความที่โค้ชนะครับโค้ชพี่คิงนั่นแหละ บังคับให้เล่นพอเล่นไปเรื่อยๆเออมาเริ่มเข้าที่เข้าทางเริ่มชินนะฮะ ก็ปัจจุบัน โดนแทบจะ แปดสิบถึงเก้าสิบเปอร์เซ็นต์ แล้วนะครับคือเล่นทุกครั้งโดนทุกครั้งเลย เป็นท่าที่ดีมากนะปกติเล่นไม่ไม่เคยโดนเลยเออแต่ว่าพอมีคนดูฟอร์มให้มีคน บอกว่าต้องเล่นยังไงอะไรยังไงเออโดนขึ้นนะฮะ นี่แหละข้อดีของการมีโค้ช โอเค เบาๆนะไม่หนักมาก ถ้าเล่นอยู่ยิมพี่คุณอะ ถ้าเล่นอยู่ยิมพี่คุณสองแผ่นสบายๆแต่ว่าวันนี้ไม่ไหว วันนี้สองแผ่นไม่ไหว โอเค ดูเหมือนว่ามันยังเบาอยู่นะ ได้ยี่สิบ rep ผมจะเพิ่มอีกสักประมาณห้านะฮะ อยากได้สักสิบห้า rep อะ สิบสองบวกเออ โอเคแล้วเพิ่มอีกข้างละห้า ประมาณนี้ โอเคท่านผู้ชม ตอนนี้เราเล่นครบแล้วนะฮะ แต่ว่าไม่ใช่ครบสิ พวกท่า superset อะเสร็จครบหมดแล้ว เหลือแต่ ท่า dip ท่าสุดท้ายนะฮะท่า dip สุดท้ายไม่มี superset ละ เป็นการปิดฉากที่สวยงาม ของวันนี้นะฮะแขนน่าจะไม่เล่นนะไม่ไหวจริงๆโอเคเราไปกันดีกว่า กินข้าวเหรอฮะ อ่า ไม่เป็นท่า bodyweight ง่ายๆนะแต่ว่าโคตรทรมาน ผมเหล็กเยอะ สูตรเดียวกับการเล่นหลังก็คือต้องยืดเยอะๆ ให้อกฉีกนะครับ เอาละ let's go